สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ สองสี่ศูนย์ นะคะ รหัสสินค้าจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี โดยตรงของทางร้านและเบอร์โทรค่ะ อยู่ด้านบนขวามือนะคะ ตลอดทั้งคลิปเช่นเดียวกันสำหรับท่านไหนที่สะดวกสั่งทาง Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าลูกไม้วิภาในช่องค้นหาจะเจอแฟนเพจของร้านลูกไม้วิภาเข้าไปสั่งช่องทางนั้นก็ได้นะคะ โอเค รหัส สองสองสี่ศูนย์ ของเรานะคะ เป็นตัวนี้ตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่ค่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าฝ้ายค่ะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายงานปักฉลุทั้งตัว งานแพงมาก คุณแม่ก็รู้ว่างานปักอ่ะ มันเป็นงานที่แพงมาก และนี่คือปักฉลุและทั้งตัว คือทั้งหน้าและหลัง เดี๋ยวน้ำส้มจะให้ดู อันนี้คือด้านหน้านะคะ และนี่คือด้านหลัง คือมันทั้งตัวจริงๆค่ะคุณแม่ คือราคามัน up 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 ขึ้นอยู่แล้วนะคะสำหรับปีนี้ทั้งค่าผ้าค่างานค่าแรงนะคะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ พูดขนาดนี้ไม่ต้องตกใจไป เดี๋ยวบอกราคาก่อนเลย ตัวนี้นะคะ น้ำส้มขอขึ้นราคาแค่ สิบเก้า บาทค่ะ คุณแม่ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท ขอขึ้นมาแค่ สิบ บาท สิบ กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นค่าขนส่งเนาะนะคะ เป็นค่าขนส่งขอขึ้นมาแค่ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท เป็น เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทนะคะ โอนชำระจะส่งฟรี เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท เดี๋ยวบอกไซส์ก่อน ไซส์นะคะ อกเสื้อ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อาจจะบวกลบเซนสองเซนเป็นเรื่องปกติ น้ำส้มอกจริง สามสิบสาม กำลังใส่เสื้อไซส์ สี่สิบ ในการถ่ายคลิปรีวิวอยู่นะคะ ก็บอกเป็น guideline คุณแม่ที่อก สามสี่ สามห้า ขึ้นไปจนถึง สี่สิบสอง สี่สิบสอง ครึ่ง ใส่ได้ แต่ถ้าเกินนี้น้ำส้มเกรงว่าจะคับจะตึงและใส่ไม่ได้นะคะ อันนี้บอกตรงๆ พูดตรงๆนะคะ รบกวนเช็คไซส์ตัวเองนิดนึง ไม่อยากให้รับไปแล้วใส่ไม่ได้แล้วรู้สึกคับนะคะ อยากให้ทุกคนได้ไปแล้วใส่ได้ใส่สวยค่ะมาดูรายละเอียดของงานนะคะ แบบตัวนี้จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ นั่นก็คือจะเป็นคอกลมค่ะ แขนกระบอกจ้ำปลายแขนเล็กน้อยนะคะ มาดูรายละเอียดงานกันนะคะ ในส่วนของตรงคอค่ะ เป็นคอกลมก็จริงแม่ค่ะ แต่นี่ค่ะ มีการเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ โดยการเดินเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ เก็บงานรอบคอเลย นี่ค่ะ งานสวยมาก ขนาดแบบว่าตรงคอนะ ยังใช้แบบว่าเทปลูกไม้เนื้อดีนะคะ ในการในการเก็บงานรอบคอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ด้านบนตรงช่วงเนินอกจะเป็นปักลายดอกนะคะ แน่นๆแบบนี้ และในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นดอกแบบนี้ และด้านล่างก็จะเป็นลายดอกแบบด้านบนนะคะ แบบงานปักฉลุนะคะ นี่ก็คือจะเป็นแบบงานปักฉลุก็คือจะแบบว่ามีงานปักแล้วก็มีการฉลุดอกเข้าไปนะคะ ซึ่งงานปักแน่นขนาดนี้ทั้งตัวคุณแม่คะทั้งเสื้อทั้งตัวทั้งแขนเนาะสำหรับแขนจะเป็นแขนแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจำนิดเดียวไม่ได้แบบว่าทำให้รู้สึกตึงรู้สึกคับอะไรเลยนะคะ ใส่ได้สบายๆไม่ต้องกังวลนะ นี่คือด้านหน้าค่ะ และด้านหลังก็ยังปักให้แน่นๆขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำส้มบอกแล้วว่าทุนตัวเนี้ยขึ้นมาแบบเยอะมาก น้ำส้มขอขึ้นแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวยมากคุณแม่ลายเด่นมากใส่แล้วสวยมาก และที่สำคัญคือเนื้อตัวเนี้ยเป็นเนื้อผ้าฝ้ายให้ดูเนื้อ เนื้อเป็นเนื้อผ้าฝ้ายซูมให้ดูเลย เนื้อมันจะแบบเนียนๆ และตัวเนี้ยคือนุ่ม คือนุ่มค่ะ ยับง่ายไหมอะขยำให้ดู มันก็มีความยับนิดนึงนะคะ <laughs> มันก็จะมีความยับนิดนึง แต่ถามว่ารีดไหมง่ายไหม รีดง่ายมาก ตัวนี้รีดง่ายมาก แค่ทับๆก็ใส่ได้แล้วนะคะ ทรงสบายๆปล่อยๆ ไม่ร้อน สามารถใส่ในช่วงแบบหน้าร้อนของเมืองไทยที่กำลังจะมาถึงนี่ได้แบบสบายๆเลย และสีสดใสอย่างที่เห็นค่ะ ถ่ายรูปเด่นแน่นอน ถ้าเอาไปเที่ยวเนาะ ถ่ายรูปเด่นแน่นอน แล้วงานรายละเอียดงานคือสวยมาก งานปักคือแบบไม่ได้ปักเล่นๆ ปักแบบชุยๆ ปักแบบถูกๆ ไม่ ปักแบบแน่นๆขนาดนี้ ปักฉลุด้วยนะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นรูๆเนี่ยคือปักฉลุด้วยนะคะ คุณแม่สวยมาก วันนี้มีสามสีค่ะ วันนี้มีสามสีนะคะ สีที่น้ำส้มใส่อยู่จะเป็นสีฟ้าครามค่ะ สีจะเหมือนสียีนอ่อนนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ผ้ายีนนะ มันเป็นผ้าฝ้ายค่ะ มันเป็นผ้าฝ้ายแต่แค่เปรียบเทียบให้ให้เห็นภาพเนาะว่าสีมันจะเป็นยังไง สีมันจะเป็นสียีนแบบเป็นยีนอ่อนค่ะ สีเนี้ยถ้าใส่กับกางเกงขาวคือเท่มาก คือเท่มากเลยอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครรู้สึกว่ามันยาวไป เอาเข้าใส่เข้าไปในกางเกงก็ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอ่ะใส่อยากใส่ปล่อยๆ ตัวเนี้ยความยาวอยู่ที่ห้านิ้วเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบคุมสะโพกเลยอะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดห้าแก่ๆถึงยี่สิบห้านิ้วเลยประมาณนั้นนะคะ ตัวเนี้ย นะคะ ใส่แบบทรงปล่อยๆ สบายๆ ลายสวยมาก confirm ว่าลายสวยลายเด่นถ่ายรูปแล้วเด่นมากอ่ะสีแรกค่ะ คุณแม่สั่งสีฟ้านะคะ ถ้าใครชอบตัวที่น้ำส้มกำลังใส่อยู่นี้สั่งสีฟ้าค่ะ มาดูอีกสองสีค่ะ สีนี้เป็นสีส้มค่ะ รับรองว่าสวยเด่นมากๆ คุณแม่ล็อตนี้ไม่มีสีหวานๆมานะ มีแต่สีเด่นๆค่ะ สีแบบมั่นใจสวยมั่นใจค่ะ สีแรกสีฟ้า สีที่สองสีส้ม สีที่สามสีเขียวอ่อน สีแบบสวยเด่นชัดทุกสี เก็บทั้งสามสีได้เก็บเลย อันนี้ใส่สบายจริงๆ และลายสวยค่ะ ลายสวยค่ะคุณแม่ค่ะ รหัส สองสี่ศูนย์ นะคะ รหัส สองสี่ศูนย์ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสองสีนี้ให้ดูค่ะ สีส้มค่ะ คุณแม่ค่ะ สีส้มใส่มาแล้วให้ดูแล้วเป็นยังไงคะ สวยสดใสมากนะคะ เหมาะกับ summer มาก เนี่ยถ้าน้ำส้มมี plan จะไปเที่ยวทะเลนะ เซตเนี่ยต้องเอาสักสีแล้วล่ะนะคะ สวยสดใสมาก แล้วก็อย่างที่บอก คือช่วงเนี้ยน้ำส้มจะพยายามเลือกผ้าที่มันแบบใส่แล้วไม่ร้อน ใส่แล้วสบาย ใส่แล้วระบายอากาศได้ดีเอามาให้นะคะนะคะ เพราะว่ารู้ว่ามันร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่ใส่ทำงานในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มันก็ไม่ได้แบบบางมากเนาะ แล้วก็คือมันแขนมันก็แบบเนี่ย แขนมันก็ยาวนะคะ คือใส่ดีอะ ใส่สบายนะคะ confirm เลย แล้วคือแม่ลายดอกคือสวยเด่นมาก คือสดใสมากจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รหัส สองร้อยสี่สิบ ค่ะ สองสี่ศูนย์ ถ้าชอบตัวนี้สั่งสีส้มค่ะ สั่งสีส้มนะคะ สวยมาก อันนี้ด้านหน้านะคะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง อ่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็คือจะเห็นลายแบบลายแบบนี้ทั้งตัวเลย ใส่แล้วสวยเด่นมาก คุณแม่ภูมิใจนำเสนอมาก ผู้รุ่นนี้นะคะ อยากให้ได้จริงๆนะคะ สวยมากนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีเขียวให้ดูนะคะ แล้วก็ลองเลือกดูว่าจะชอบสีแรก สีฟ้า สีส้มนะคะ หรือสีเขียวค่ะ สีเขียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่น สองสี่ศูนย์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีส้ม หรือสีเขียวนะคะ เม็ดสี เนื้อสี เขาจะค่อนข้างเข้มนะคะ เข้มหมายความว่ามันไม่ใช่เขียวเข้ม แต่มันเป็นเขียวอ่อน แต่ว่าแบบความสีอะมันจะเข้มนะคะ มันจะไม่ใช่แบบโทนพาสเทล โทนอ่อนๆ โทนตุ่นๆเนาะ รุ่นนี้จะเป็นโทนสดใส โทนสีแบบสดใสนะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ว่าสวยค่ะ มันจะถามว่าใส่คนผิวคล้ำใส่ได้ไหม น้ำส้มบอกเลยว่าได้ ได้ทั้งสามสีเลย มันแบบว่าเพราะว่าความสีมันสดใสอะค่ะ มันจะไม่ได้ทำให้เราดูมืดหรือดูกลืนไปกับเสื้อ มันจะทำให้เราดูเด่นด้วยซ้ำนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะ ก็ ถ้าผิวขาวไม่มีปัญหาเลือกได้ทั้งสามสี ถ้าผิวคล้ำจริงๆรุ่นนี้ไม่มีปัญหาเหมือนกัน เลือกได้ทั้งสามสี เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันเป็นโทนสดใส มันใส่แล้วมันจะทำให้เราดูสดใสยิ่งขึ้นด้วย มันไม่ได้ทำให้เราดูมืดดูคล้ำไปกว่าเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ลายปักคือสวยมาก แล้วคือแบบลายปักมันไม่ได้แบบมันไม่ได้หลากสีอ่ะคุณแม่ขาลายปักมันไม่ได้หลากสี มันแค่มีแค่สีพื้นกับสีขาวเท่านั้นเอง แต่ลายปักมันแน่นๆแล้วมันดูสวยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะคะ ราคา เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ คุณแม่ขอเถอะขอเพิ่มมาอีกแค่ สิบเก้า บาทเองนะคะ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท โอนชำระจัดส่งฟรีเก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทนะคะ ก็แม้กระทั่งรายละเอียดตรงคอเนี่ยค่ะ จริงๆจะแบบจะจะพับเฉยๆเลยก็ได้เนาะ ไม่ไม่ไม่ก็ยังเติมก็ยังเติมเทปลูกไม้ให้ใดๆนะคะ เก็บงานให้สวยจริงๆรุ่นนี้ confirm ว่ารุ่นนี้สวยค่ะ รีดง่ายด้วยสะบัดสะบัดรีดๆพับๆใส่ได้เลยนะคะ รหัส สองสี่ศูนย์ ค่ะ ก็ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ